สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรา SISSY GO ROUND ค่ะ วันนี้ทุกคนพราวแล้วก็ Dream นะคะ จะมา react เพลงใหม่ของน้องเต็น ชื่อเพลงว่า Night Walker เป็นมิว่สิกวิดีโอเพิ่งปล่อยมาไม่กี่วัน
ใช ใช่ค่ะ
ถามว่าเรารู้ได้ไง เพราะว่าช่องเราไม่เคย react อะไรที่แบบเกี่ยวกับไอดอลเกาหลีเลยนะคะแต่ที่เรารู้
อืม ถูก
MV นี้เพราะว่าเราได้รู้จักน้องมาจากการเป็น mentor ที่ช่วงเอเชียไทยแลนด์
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจมากแล้วน้องเก่งมากอะ
ใช่
เก่งมากกว่าที่เรารู้มาหลายหลายปีมากคือแบบน้องมีhidden อะไรเยอะมากที่เราไม่ใช่ในฐานะแฟนคลับเพิ่งมาได้เรียนรู้
ใช่ เออ เออ
และก็มีคอมเมนต์มาให้เรา
เออมีคอมเมนต์หนึ่งใช่คือตอนที่เราดูน้องเป็น mentor เนาะเราก็ตกใจว่าอุ้ยน้องพูดได้หลายภาษาจังเลยอะไรเงี้ยเออทีนี้ก็เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็เพิ่งได้รู้ค้นพบเพชรเม็ดงามว่าเฮ้ยน้องเก่งมาก
ว่า ว่า เราอะไปอยู่ไหนมา
เออเราไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้ขนาดนี้
เราอะ
คือเราแบบรู้แหละว่าน้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่แบบเฮ้ยน้องยังมีมากกว่าที่เรารู้อีกบุ๊บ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 มากอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่มาแปะ
เออ ใช่ใช่ เออ
MV นี้ให้พวกเราทำให้พวกเราได้รู้ว่าน้องเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ด้วย
ใช่แล้วเมื่อกี้ฉันก็แอบฟังมาบนรถ
เราก็เลย เออเป็นไง
ได้อยู่นะ
เอ้ย
เอ้ยได้อยู่ในที่นี้คือมันเป็น sound ที่แปลกดีที่เราอ่ะไม่ค่อยได้ฟังอันเนี้ยเราก็พอเรารู้จักน้องจากการเป็น
อืม
mentor เมื่อกี้เราก็เลยแอบแอบฟังมาอะไรเงี้ยก็มีแบบเออหลายเพลงที่เราแบบอุ้ยเสียงดีจังอ่ะ
อืม เออ
เออ
นี่ก็ไปแอบทำการบ้านมาเหมือนกัน พอเห็นน้องพูดได้หลายภาษา แล้วก็แบบไปโทรหาเพื่อนที่แบบเป็นแฟนคลับน้องว่าแบบอยากรู้จักน้องเยอะขึ้น
อ่า
เพื่อนก็ส่งประวัติแล้วก็ผลงานน้องคร่าวๆมาให้ดูแล้วทำให้รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย น้องพูดได้หลายภาษาแบบหลายภาษา
เออแบบเก่งอ่ะเออ
พูดได้คล่องปากจริง ๆอ่ะเต้นเก่งร้องเก่งอะไรเงี้ย แล้วก็เลยอ่ะคุยกับดีมดีมเรามาดู MV นี้ด้วยกันไหม
เออใช่
เพราะว่าเราจะได้มาเรียนรู้น้องอีกรอบหนึ่งไปพร้อมๆกันนอกเหนือจากในฐานะ
ใช่ค่ะ
mentor ช่วงเอเชียไทยแลนด์แล้วก็หลังจากการเป็นไอดอลที่เรารู้จักกันมาเนาะ ก็จะได้มาเห็นผลงานเดี่ยวๆของน้องก็ฝากช่องพวกเราเอาไว้ด้วยนะคะ
อืม
หมายถึงถ้าเกิดมีอะไรอยากจะแนะนำก็แนะนำได้นะคะ <laughs> เราก็อยากจะแบบรู้จักน้องให้มากขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันละกันค่ะ เป็นมิวสิกวิดีโอเพลง Night Walker ของน้องเต็นค่ะ น้องไหม
ใช่สิน้องปรับลุคจ้ะ
<gasps> เฮ้ย
On near the hour. So I've been waiting so long, hiding my power.
พอตอนแรกเห็นอะก็ แบบ ติดอัลบั้มปะวะ <laughs>
เฮ้ย
Above the calm lies the storm, walking the wire.
นึกออกปะ
Don't even know just how close, walking to the fire.
อุ้ย แต่งเป็นอะไรก็ เข้าไปหมดเลยอะ
You better watch it all. Come, come, come. Like waves in the ocean and run, run, run. Sway the emotions and slowly. Already got me down low, low, low. No way to fight it, but you won't let me go.
เป็น scientist เหรอ
Holy story rising from the shallow.
I'm gonna face against the devil. Higher, fire. Look into the cold blue eyes. When the midnight comes, pulling the strings, beautiful monster. Royalty, energy, I am yours. Playing my heart, ain't no way I'm pure. Bow down and pray to you.
อุ้ย feeling ซอมบี้ปะ
Royalty, energy, I am yours. Playing my heart, ain't no way I'm pure.
เออ
Bow down and pray. To the hit list, that's my name. Oh, that's a hunter. I'm the prey. You made me lose it, go insane.
นักวิทยาศาสตร์ ผู้ค้นพบ
And I need prescription for the pain.
ไวรัสไอ
Come, come,
ใช่ปะ
like waves in the ocean.
เออ
And dun, dun. Yeah, just let it flow, no time to relieve. Holy story, rising from the shallow, gonna face against the devil. Higher, fire, rising from the ashes now.
นะ
When the midnight comes, pulling the strings, beautiful monster.
อ่า
Royalty, energy, I am yours. Playing my heart, ain't no way I'm pure. Bow down and pray to you.
เต้นเหมือนคนไม่มีกระดูกเลยอ่ะแบบ
ใช่ไหมจะ
เอ
แหลม
อ แบบร่างกายกระดูกดีมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ
It's a nightmare, so persuasive. You shouldn't chase it, but I want it. I feel my heartbeat get distorted. It's a nightmare I created, like a disease haunting my dreams. Bow down and pray to you.
รีบ
Get down on my knees and then the midnight walker, beautiful monster.
การไม่มีคิ้วไม่สามารถทำอะไรน้องได้จริงๆ
ใช่
ไม่น่าเชื่อ
เท่จังอะ
เออ จะมีสักกี่คนที่ไม่มีคิ้วเล่นเท่ได้ขนาดนี้ โอ้โหถ้าพูดแค่ลุกนะแค่ลุกนะไม่มีลุกไหนเอาน้องลงเลย
จริง
ไม่น่าเชื่อ ดูดีดูดีทุกเบอร์
ปรับภาพจาก mentor ไปเลยอะเออ
เออจริง เป็นเรื่องที่นั่งยิ้ม คอยให้กำลังใจ คน trainee แล้วก็ให้กำลังใจคนดูอย่างเรา
ใช่
มาเป็นโอ้โหเก่งมากเนาะทุกลุค
แล้วถ้าเต้น
เปลี่ยนไปหมดเลย
คือแบบไม่มีกระดูก
เออจริง
น้องคือไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูกเต้นเก่งแล้วแต่ออกมาแข็งแรงอะ
อืม
คือถ้าเราดูแค่ร่างน้องเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนจะน้องเป็นคนตัวเล็กอะ
อืมใช่ใช่
แต่ไม่พอน้อง move ปุ๊บหูไม่มันหูกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยอะมันคือความแข็งแรงอะ
ใช่ เราอยู่กับแดนเซอร์คือไม่ drop
ไม่ดอก
อืมไม่ drop เลย
เฮ้ย คือเขาเต้นดีอะพี่ว่าเขาจัดระเบียบร่างกายดีอะ แบบพี่ว่าไอ้ท่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เห็นมาเยอะเนอะออกมา
เออใช่ใช่ อืม
มันไม่ใช่ทุกคนที่ทำออกมาแล้วมันจะดู smooth แล้วดูแบบว่าอึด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 เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะเออเขาเป็นคนจัดระเบียบร่างกายดีอะ
เออใช่
เก่งอะอันนี้คือเข้าใจเลยนะว่าทำไมแบบ
คนถึงชอบเยอะอืม
ถึง เออแล้วทำไมถึงได้เป็นเขาเรียกว่า worldwide artist เป็น global artist เป็นหนึ่งใน
เออใช่ใช่
global artist อะไรเงี้ย เฮ้ยเป็นแบบคนเก่งอะคู่ควรกับความเป็น mentor ที่จะมาแบบปลุกปั้นเด็ก
เออจริง
จริง
เพราะว่าตอนแบบว่า คือเหมือนเราด้วยความที่เราไม่รู้จักน้องไงเราก็เลยเหมือนแบบว่าเอ๊ะเตนจะทำอะไรได้บ้างแต่ปรากฏว่าเราอะเราเอง
อืม อืม
<laughs> ที่ไม่รู้
เราเองที่ไม่รู้
ใช่
ว่าน้องเขามีอะไรที่ทำไม่ได้ก่อน
เออ
ใช่ปะแล้วน้องอ่ะตอนอยู่ในรายการก็คือมีความดุนะแต่ก็มีความอ่อนโยนอ่ะหมายถึงพี่ว่าน้องเขาเข้าใจการเป็น
อ่า
trainee อะเพราะเขาก็คงผ่านช่วงเวลานั้นมาแต่เขาก็มาตรฐานเขาก็สูงมากอ่ะ
เออ คงผ่านช่วงเวลามา ใช่ใช่ใช่
คือมาตรฐานที่เขาที่เป็นของเขาเองด้วยแล้วเขาการที่เขาจะต้อง
ดู ใจดีแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใจดีกับ
ถูก
อะไรแบบง่ายๆเออ
เออเขามีมาตรฐานของเขาเขาแบบ ไม่ได้ดุให้อีกคนนึงเสียกำลังใจขนาดนั้นอะแต่เขา reach เด็กไปอะเป็นแบบเป็น
อืมอืม ใช่
mentor ที่ดีอะ
อืม
ที่น่าหลงรัก เลยชอบ
เอาเลย
ชอบน้องพูดญี่ปุ่นน้องพูดจีนน้องพูดเกาหลีชอบอังกฤษชอบชอบทุกภาษาที่น้องพูดเสียงเพราะชอบชอบฟัง
ฉันชอบที่น้องเขาไม่มีคิวนี่แหละ
แปลกว่าไม่น่าจะหล่อยังดูดีแบบโห
คนอะไรไม่มีคิวยังหล่องง
คุณพระ เออแล้วทำผมอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ในห้อง
อืม ใครจะรอด
ใครจะรอด
ใครจะรอดถามก่อน
เต้นรอด
เออเต้นรอดอยู่คนเดียว
โอ้ยเอาล่ะแล้วก็มาติดตามผลงานน้องกันสำหรับคนที่ยังหน้าใหม่อย่างพวกเรานะคะ ก็เพลง Nightwalker เพิ่งออกมาไม่กี่วันเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องก็มีเป็น mentor รายการช่วง Asia Thailand ทาง WeTV นะคะ ก็สามารถดูได้ทุกวันเสาร์นะ มาดูความแบบความเก่งของ mentor
อืมใช่
แบบมาตกหลุมรัก mentor ไปพร้อมๆกับพวกเรา นะคะ ก็ยังไงก็ฝากช่องเราไว้ด้วยนะคะ SISSY GO ROUND ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็สามารถแปะสิ่งที่ทุกคนอยากจะให้พวกเรารู้ข้างล่างได้เลย เพราะว่าเราเป็นผู้ไม่รู้สองคน
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะเรียนรู้อะไรทุกอย่างจากทุกๆคนนะคะแล้วก็อยากจะเมาท์มอยใครมีอะไรแบบอยากชวน
ทุกทุกคนอืม อยากแชร์เออ
อยากแชร์อยากชวนพูดชวนคุยก็สามารถเมนได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ